ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับเรามาเจอกันอีกแล้วครับที่
ผม คุณครู
อ่างยายน้อย
มาเล่าความรู้คุณครูสังคม
นี่เรามาทำอะไรนะครับ
ได้หมด
ปลาปีเด็ก
มีทุกอารมณ์
ตกปลาไปเด็ก
หลากหลายหลากมุมสังคม
นี่ก็มีน้องนมัด
เชิญมารับชมช่องคุณานเจ้าว่า
กำลังตกปลาอยู่นะครับ
เป็นนานเป็นครูก็ได้ เป็นคนจริงใจเข้าถึงทุกคน
เราต้องอยู่กับธรรมชาติครับ
อยากรู้ อยากถามอยากชมติดตามด้วยทุกคนช่องคุณนานเจ้าว่าเออ
กินเนี่ย กินแล้วเปล่า เวียงไปเลย เอองั้นแหละ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศสวนนะครับนี่ที่ มาให้ดูใน อี พี หนึ่งครั้งที่แล้วนะครับนี่นี่เป็น อี พี สองแล้ว มาตกปลากับน้องนมัดนะครับนี่เป็นอ่าง อ่างนี่ก็จะไดน้ำลงตลอดนะครับ นี่ ตรงนั้นจะใช้ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ปั่นน้ำมาลงแล้วก็ดูดน้ำนี่แหละขึ้นไปใส่ลำไย นะครับจะมีหนึ่งอ่าง นี่เป็นอ่างที่สองนะครับ
ทำไมมันไม่ไปมันติดยาก
ลูกก็เหวี่ยงไปไกลๆสิลูกเอาเหวี่ยง
เยอะเหลือเกิน ไปสิ มันไปบ่ได้อ่ะ
มานี่ลุงเวียง
เดี๋ยวถือให้เดี๋ยวถือให้
ถือ มา
มันไปบ่ได้อ่ะนี่
คุณมีความรู้สึกยังไงคุณจะเอาปลาไปทำอะไรครับวันนี้ครับ
หิวปลาตอนเนี้ย
หิวปลาครับ นี่นะครับเราใช้ข้าวนึ่งนะครับเป็นเหยื่อนะครับนี่ นี่นะครับ
กินแล้วกินแล้วหรือเปล่า
บรรยากาศน่าดูมากครับ
ไม่เห็นกินเลยปลามันไปอยู่ไหนกัน
ตอนนี้ก็คือผลงานของ เรา นี่ครับ
อย่าดิ้นนะ
นี่
เดี๋ยวดิ้นทำกล้องพัง
ตัวประมาณเกือบโลครับนี่ นี่ ฝีมือเราสองคน <laughs> เนี่ยวันนี้ได้กินปลาทอดแน่นอนนะมัด นี่ ปิดไว้ครับนี่เดี๋ยวเราก็จะไปบ้านกันแล้วนะครับนี่ บริเวณสวนครับ นู่นนะครับปลาที่อ่างที่เราตกแล้วนี่มีอีกหนึ่งอ่าง
อ่างนั้นเอาไว้ตัวเล็กเอาไว้เลี้ยง
นี่ อ่างตัวนี้จะเป็นตัวเล็กนะครับอ่างที่เราได้มาจะเป็นตัวโตกิโลขึ้น
อ่างที่สอง
นี่นี่ก็จะเป็นสวนนะครับ นี่เป็นโกดัง เวลาเก็บลำไยอะไรก็จะมา
แต่เรายังไม่บอกนะว่า
มาตรงนี้นะครับนี่
ส่วนนี้มันอยู่ที่ไหน
ส่วนนี้อยู่บ้านห้วยแทงอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนครับ
แต่ไม่บอกว่าทางไปอยู่ที่ไหนเพราะว่าเป็นของส่วนตัว
นี่ นี่ ใช่มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับของกิน
ไม่มีอย่างหนึ่ง
ครับสำหรับวันนี้เราก็จะลากันไปที่สวนนี้นะครับแล้วเราไปเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปในช่องครูหนานจ๊ะว๊ะนะครับแล้วก็มีอีกช่องหนึ่งก็คือช่องของน้องนมัดก็คือซุปเปอร์ฟ็อกนะครับอันนี้จะเป็น
ไม่ยังไม่ ช่วงนี้ไม่ได้ค่อยทำคลิปเลยอ่ะไม่มีคอนเทนต์ตอนนี้พูดจริงไม่มีคอนเทนต์
เลอจะเป็นช่องที่น้องจะทำเรื่องเกี่ยวกับรีวิวเล่นเกมอะไรประมาณนี้นะครับนี่ สำหรับวันนี้ครูหนานกับน้องนมัดก็แค่นี้นะครับบ๊ายบายครับลูก สวัสดีครับอืมอ่าตอนนี้นะครับเรากำลังจะทำปลาทอดก่อนที่มันจะตายน้ำมันก็ต้องไว้อะไรให้มันก่อนนะครับ ตะเบะ ยืดอก <laughs>
ตอนนี้นะครับ จากต่อจาก อี พี สองที่เราไป ตกปลามานะครับนี่เตรียมกระทะเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผม นี่ เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ก็ยืนไว้อะไรให้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็สร้างหลุมศพให้แต่ตอนนี้ทำลายทิ้งเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวทอดเสร็จก็จะกินใช่ไหม
ใช่
อืมนี่
เดี๋ยวไปดูขั้น
หาจริงกินจริงครับไม่ได้หาเล่นๆเนาะลูกเนาะ
อืม
อืมตัวใหญ่มากเลยนี่
เดี๋ยวไปดูขั้นตอน เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทอดกันเลยครับ ตอนนี้น้ำมันจะร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวขอผมขึ้นตรงนี้แป๊บเรากำลังจะตักตัวโตขึ้นไปแล้วนะครับ
เฮ้ยถอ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 ยมันจะกระเด็นนะ
ต้องกินตัวใหญ่ก่อนตัวเล็กนะครับหรือไม่ก็ต้องกินตัวเล็กก่อนตัวใหญ่
เดี๋ยวใส่แล้วนะครับ
หนึ่ง สอง
แล้วถ่ายยัง
ถ่ายแล้วหนึ่งสองลงเลย What the ตอนนี้เสียงดังมากเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูตอนทอดเสร็จครับพามาชมบ้านย่าฮะท่านผู้ชม นี่เป็นบ้านแบบนี้นะครับเป็นบ้านสไตล์เก่า ตรงนี้น้ำชอบรั่วนะครับตรงนู้นก็น้ำรั่วเหมือนกัน รั่วสุดๆไปเลยตรงนั้นอ่ะ <laughs> มาพามารีวิวบ้านฮะ ข้างในก็เป็น บ้านเล็กๆแบบนี้ครับ ตรงนู้น ห้องครัว เจอกันตอนทอดเสร็จ
อืมตอนนี้ปลาทอดเราก็ตั้งแต่เราไปหาที่สวนนะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็นปลาทอดเรียบร้อยแล้ว น่ากินไหมครับ นี่ ฝีมือครับ